รู้ทันฝนฟ้าอากาศวันนี้ เรามีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ มารับชมกันได้เลยค่ะ ประกาศเตือนฉบับที่หนึ่งจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วย และบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีลมแรง พยากรณ์อากาศวันนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หากมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังเป็นระยะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สามารถกดติดตาม เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆได้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ